ตึกแดงดักดักเขาก็ได้เพื่อน เอ้ยเบอร์หนึ่งมีบ้านข้างๆตัวหนึ่ง
มีคนลงข้างๆเหรอ
ใช่ครับเสียงหลุด
เออว่ะใช่ใช่
บ้านบ้านแถบเบอร์หนึ่งอะทั้งแถบอะ
โอเค
ตะโขบไม่มีปืนเลย
จริง
ผม ตะโขบครบเลยอะไม่มีปืน
เฮ้ยสองตัวเลยนี่หว่า
มีบอทวิ่งไกลๆ
โอ้บอทยิงอีก
ต้องไปช่วยเบอร์หนึ่งไม่ได้ เขาดักตรงบันไดอะตอน
โอ้โห อยู่ชั้นสองชั้นสอง ชั้นบนชั้นบน ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วจะซ้ำแล้วจะซ้ำแล้ว
สวยครับ
เชื่อเลยครับเชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลังรถก่อนมันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะได้ยินเสียงเท้าอยู่เนี่ย
ผมดึงเชิงรอ ดึงเชิง ไม่ หนหนามมวยหนามมวยจะยิงพี่อะทางเนี้ย
เออว่ะ
ดึงเลยพี่ดึงเลย
น็อกแล้วน็อกแล้วเพื่อนเบอร์หนึ่งอะแถบเบอร์หนึ่งอะผมยิงไปน็อกอีกตัวบน
โอเค
โอเค
บ้านชั้นสอง
ไม่นึกว่ามันอยู่ชั้นแรกเมื่อกี้ Clever Pay บริการรับเติมเงินเกม PUBG และเกมอื่นๆ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ที่แฟนเพจ Clever Pay หรือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ clever pay game dot com เติมถูกเติมไวได้ตลอดเวลา ใช้แค่เลข ไอ ดี ของตัวละครเท่านั้น โปรโมชั่นเพียบ และมีแพ็คต่างๆ มากมายสุดคุ้มให้เราได้เลือกเติม มีบริการหลากหลายเกมไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้อง Clever Pay สำหรับใครที่สนใจใช้บริการสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย แดงนิ่งเลย ข้ามได้มั้ง
บอทเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยอยู่อยู่ใต้ตึกแดงตัวนึง
น็อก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  ผมซ้ำเลย
เฮ้ย
มันอยู่ตรงถนนเนี่ยตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ไอ
โอ้ไม่น็อกว่ะ
พี่ฝั่งนั้นมี ฝั่งมาร์กมี
ลงไปช่วยนะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเนี่ยยิงบอทอยู่เนี่ย
อยู่ในตึกขวาไอ้ตึกทางซ้ายตัวหนึ่ง
หน้า หน้าผมมาละชิด
เพื่อนรอก่อนนะ ผมกำลังเติม
อ่ะรออยู่รออยู่
ผมก็กำลังไป
ผมไม่มีเนตอยู่หลังถังขยะ
ตึกซ้ายมานะ ขึ้นตึกไปแล้วอ่ะ
อยู่หลังถังขยะนะระวังนะ
บอท
เดินไหมเพื่อนไปสอง
เพื่อนออกขวาออกขวาออกขวาเล่นได้เพื่อนเดี๋ยวผมยื้อให้ หน้าเลยในล่าสุดตรงนี้
อืม
สวยฮะ
เดี๋ยวตรงนี้สองตัว
ตึกซ้ายมีนะเบอร์หนึ่งอ่ะมันเหลือเออยังเหลืออ่ยู่อ่ะ
ใช
บอทหรือเปล่าเนี่ยหรือยิงเป็นบอท
คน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 
<laughs> น่ากลัวนะพวกนี้ระวังนะ
เฮ้ยสวยอ้าวตาย
เอ้าตายเลย
มีอีกนะมีอีกนะ
คนละตี้ ไอ้นี่บอทด้วยป่ะเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ย
บอทหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อน
เออไอ้ตัวนี้บอทไอ้ตัวนี้บอท
บอทบอทบอท
โอเคหมดแล้ว พุ่งเหลาพุ่งเหลา <coughs>
มีรถแรงเอ้ยรถมารถมาเบอร์สามเห็นปะ
อ๋อเห็นเห็นเห็นครับมันขับขับขับไปขวาขับไปขวาขับไปขวาครับไม่จอดไม่
หายละ ระวังนะ
อ้าว
จอดเพื่อน
ขวาใช่ไหม
นึกว่ามาทางเรา
ใช่ใช่พี่
ขวาใคร
ไอ้
ขับไปทาง
สามแยกสามแยกโกดังพี่
นั่นเนี่ยเอารถเอารถแดงไหม
เนี่ยแหละเพื่อนไปแน่เดี๋ยว
อย่างนี้ต้อง
โอเคโอเคได้
ปลอดภัย
ตาม
ได้ได้ น่าจะไปเอา airdrop นั่นแหละ
โหรถโคตรช้าเลย
ใช่ใช่ใช่ขึ้นเขาไปแล้ว
เฮ้ย เห็น airdrop ไม่ได้พวกนี้
ขึ้นเขาไปแล้ว
อู้มันไปเร็วจัง
รถแรงอยู่พี่ ตรงไหนเพื่อนมาอีกทีดูไม่ทัน
อืม
อ่าไต่ไต่หลังเขาไปแล้วเพื่อน
จะไปเอา airdrop มั้งคิดว่า
ใช่ใช่ หลังเขาเนี้ยเพื่อน มาผม mark ไม่ติดหรอกอ้าว
อุ้ย
อ้าว
ชนหิน
โทษโทษ
เฮ้ย
จะกด mark
จะโดดรถแล้วว่ะ โหรถช้าด้วยคันนี้
ผมจะกด mark mark ไม่ติด
น่าจะเต็ม น่าจะเต็มตี้นะพี่รถสี่อะระวังนะ
airdrop อยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่พี่อยู่ขวาแล้วขวาแล้ว มาแล้ว
อ๋อมันเก็บ airdrop ไปแล้ว ไหนอะ
ขับมาเลยขับมาเลยพี่ เจอแน่
ไหนวะ
ไปไหนละ
ไม่เห็น
มึงไหวแต่วะ
อ๋อนู่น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 
มีเลย
ไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้ว
เอ้ยยังไม่จอดอีกเหรอ
มึง
ยังยังพี่
<laughs> อย่างนั้นหนังจีน
มันจะขับไปไหนเนี่ย
วนไปวนมา
มันขับจะไปตรงโบสถ์ข้างล่างพี่
โอ้ยขับไปเรื่อยเลยนี่
ไอ้ยจอด
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไงจอดจอดจอด
จอดจอด
อยู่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 
จอด เอาไปตัวหนึ่ง
น้องอีกน้องอีกน้องอีกเหลือตัวเดียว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 
ในบ้านในบ้านในบ้านเหลือในบ้าน ชุดชมพู
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวใจเย็น
โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น
จะพู จะพูน็อกแล้วจะพูน็อกแล้ว
วิ่งอยู่ข้างบนน่ะ วิ่งอยู่ข้างบนน่ะ
บนหัวผม ตรงนี้เลยหัวผมแล้ว เจ็บมากขอเม็ดเดียวเม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวเลย
เออ
สวย
อีกเกือบตาย <laughs>
หมวกผมแดงแป๊ดเลยอะ ไฟไอ้ดีบีเอสอะ
เอ๊ะตามมา ตามมาตั้งนาน
เฮ้ยมามีคนมามีคนมาข้างหน้า
ฮะ
อันนี้บอทวะแบบ แค่ขับรถก็เหนื่อยกับมันแล้วตีนี้
ขับไม่พักเลย โอ้ คุ้มค่าอยู่นะ
อิ่มอยู่อิ่มอยู่แน่นๆเลยแน่นๆเลย
ของเยอะ
พี่เราเอารถเปลี่ยนรถไหม
ฟอซ่านะครับ
ขอบคุณยศน้อยครับสำหรับการแชร์ด้วยครับผม
ฟอซ่าหมวกสามเลย
ขอบคุณมากเลย
ไปทางไหนต่อพี่
ไปวนดูเปกรอบก็ได้นะแล้วเดี๋ยว
อุ้ย
ยิงมา
ค่อย
เออ
มีคนยิงมามีคนยิงมา
มีคนยิง
ฮะ
ทิศไหนครับ
แป๊บนึงนะน่าจะโกดังหรือเปล่ามันไม่ได้ขึ้นกระสุนปืนอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นกระสุนก็ต้องยิงจากไกลๆสิ
อ๋อ
ต้องไกลกว่านั้น บนเขาหรือเปล่า
ไม่ชัวร์ครับถ้างั้น
เขานู่นเลยมั้งเนี่ย
เปลี่ยนรถปุ๊บแล้วมันเปลี่ยนมันยิงมาพอดีแล้วมันก็ไม่ยิงแล้วนะ
น่าจะเขาสูงนู่นเลยอะ เขาที่มาร์กอะ ทางนี้ไม่น่ามีหรอก ถ้ามีต้องได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยไง
อ้าว เฮ้ยอยู่นี่จริงด้วย
ไอ้เฮียได้รอซื้อนะ
ชัดเจนพี่
ใส่เก็บเสียงยิงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เก็บไม่เก็บพี่ไม่เก็บข้างบนเลย
ครับไม่แน่ใจ
ระเบิดขึ้นไปก่อนก็ได้ ใครนอนหมอบอยู่ตรงนี้
นอนหมอบอยู่ข้างบนเนี่ยพี่
ระเบิดเยอะจัง
ระเบิดครับสองลูก
เก็บกับระเบิดด้วยเนี่ย
โอ้ย ไม่เห็นมีเลย ป๊อปป๊อป
มีอีกมีอีก
อีกข้างบนดาดฟ้า
เอามี
มีข้างบน
ตัวนึง
ดาดฟ้า
ดาดฟ้าอีกอะ
อีกตัวนึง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  นอนอยู่ สวย
เฮ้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 
เฮ้ยแล้วเพื่อนเองไปไหนวะเนี่ย
อ้าว มันก็ไม่ได้ใส่เก็บเสียงนะ ทำไมมันไม่มีเสียงปืน
ใช่มันไม่ขึ้นกระสุนปืนจะดังเป้งเป้งเป้ง ยิงโดนรถอะ
ไป หาต่อ เพื่อนเขาต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่น่าทิ้งกันไกลหรอก
ไม่น่าทิ้งกันไกลเดี๋ยวไม่มีอะไรตัด
<laughs>
<laughs>
ผมจะโดนล่อคนเดียวดูทรงอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบนเขาพี่บนเขา
เขา
เข้าไหน
โอ้ย
ซ้ายหรือขวา
ขวาใช่ไหม
เขาแดงเขาแดงเขาซ้ายซ้ายแดงอ่ะโอ้ยโอ้ย
ซ้ายนู่นสูงสูงนู่น
เขา ใช่ใช่ใช่เขาแดงกันเลยพี่
สามตัวเลยว่ะ เอ๊ะ ข่าวนี้ขึ้นได้นะ ต้องไปจอดข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยพี่มีมีในเมืองมีอีกโอ้ยโอ้ย
เอ้ย เพื่อนนายจะวนทำไมเนี่ย นายจะวนทำไมเนี่ย
<laughs>
โอ้ไม่ได้แล้วว่ะ
เอาในเมืองก่อนนะพี่
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ในเมืองในเมืองประมาณนี้ครับ
จริงๆไอ้ขาวแดงอ่ะ ไปขึ้นได้เพื่อน ไปขึ้นได้ อ้อมไปขึ้นข้างหลังอ่ะ
เข้า
ตรงตรงที่ฮิตขึ้นเลย
เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
เจ็บมากเพื่อนโคตรเจ็บ
โอ้โดนเขายิง จอดนี่แหละ จอดนี่แหละ เดี๋ยวระเบิดแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากๆเลยตรงนั้นอะ
เอาไหนวะ ไปไหนแล้วเมื่อกี้
เอ้ยซ้ายพี่ซ้าย
วิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วตัวนึง
ตรงที่ตี
อ่านั่นแหละ
อุ้ย ดีบีเอสก็ยิงได้ไกลเกิน
เรือเขาเรือเขา
วิชาพรางตัว
Watch out!
อ่าในเมืองนี่มีตัวเดียวใช่ไหม
ผม ผมไม่เหมือนได้ยินเสียงสอง
โอ้ยใครยิงวะ
ข้างหลังข้างหลัง
ตีนนะ
ใครยิงมาข้างหลัง
มาพี่
โอ้เอาแล้วไง
เราเล่นเล่นเขากันมา
ไหนได้จอดตรงนั้นโดนยิงนั่นน่ะ ไปเอาตัวข้างหลังก่อนข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
โอเค
เออใช่
ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบนยีราฟเหรอ
นี่นี่ข้างบนเนี่ย
Okay.
อ่ะกกำลังไป
ระเบิดปลาถึงไหมเนี่ยมันขึ้นไปไงอ๋อมันปีนได้ ระเบิดถึงนะเนี่ย
พี่ป่าเลย
โจ้
บนนี้อ่ะ บนนี้อ่ะพี่
เออ
ใช่ครับใช่
โอ้โหแล้วมุมมุมมุมไม่เห็นอะ
เนี่ย
สวย
สวยพี่ เอารถมันไปพี่เอารถไป
เหลือเขาเหลือเขาพี่
ไปขึ้น ไปขึ้นเขานู้นไปเฮ้ยอันนี้
เอาแม่ง
airdrop อะไรเนี่ย
ลำ
ไปไปไป ไอ้ดอกไอ้ดอกตุจีนพี่
อืมเหรอ ไปขึ้นข้างหลัง สามตัว
สามตัวงั้นเดี๋ยวผมอุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมโค้มให้ก็ได้ตอนขึ้นอ่ะมันได้ไม่ต้องกด โอ้ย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 
นี่
เฮ้ยมันมันหวดกันอะ
เฮ้ย
เฟดขึ้นแล้วนะ
โอ้ยเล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 ย ชิบหายละเยอะยิงสกัดสกัดสะกดสกั้นหน่อย
ได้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 
อ้าวน็อก นี่ขึ้นทางไหนวะ
ใช่พี่มันขึ้นทางไหน
ทางนี้แหละทางนี้แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มันชุบอยู่พี่ตรงที่ mark เลย mark ที่ขึ้น
ตรงไหนวะ โอ้โห
น็อกน็อกน็อก
ขวาขวาขวา
ไม่ไม่โอเคโอเคพี่
อุ้ยสองตัวเลย
น้อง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 
สวย อีกอีกตัวอีกตัว
หมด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 
เออหมด
โอเคพี่
เกือบแล้ว
เอ้ย เพื่อนหน้าผมแฟร์ลงไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนเนี่ย เพิ่งลงเลย
กระตุกเหรอพี่
โอ้ยมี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 เนี่ยเต็มเลยสองตัวมั้ง
โอเค
ไปลุมปลาระเบิด
กำลังไป กำลังไปพี่
อยู่ในเนี้ยสองตัว พุ่งเข้าเลยไหม มี ดี บี เอส อยู่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ ได้นะพี่
มันไม่ออกเลยอ่ะใช่
บ้านยีราฟเหรอครับ
มันไม่ออกเลย
อะไรคือบ้านยีราฟ
เนตเลยพี่ ลุมเนตแม่งเลยบ้านยีราฟ
ตรงไหนว่าบ้านยีราฟ
เนี่ยเนี่ยไอ้บ้านคอยีราฟเลยพี่จะทิ่มมันเนี่ย
นั่งนิ่งเลยอ่ะ อยู่ข้างบนนี่แหละ
ผมเนตห้องในให้
ไฟก็เยอะด้วยดิ
อ่าน็อกหนึ่ง
อ่ะอยู่ขวาพี่ตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ยใครอะเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
เฮ้ย ใครแจมมา
หินนี้เลยหินนี้เลยหิน
เอ้า
mark เลยพี่หิน mark เลย
มันตายอ่ะพี่
เอาได้ระเบิด
ใครยิงวะน่ะ
หิน mark โอ้ยหลังหลังหลังโอ้ยโอ้ยหลัง
อืม
แต่ยังไม่เห็นตัวนะ
นั่งหลังดีกว่าสูดอากาศ
ตรงผมนะ
ชุบชุบชุบ
ระวัง
เพื่อน
ระวังพวกบน
ขับตีได้ป่ะเพื่อน
บนอันนี้นะ
โอ้ย
เอาเอา
เอา
โอ้โห <laughs> สูดอากาศ
ผมไม่เห็น
ไหนวะผมไม่เห็นอะ
แล้วมุมมุมปิดด้วยมุมปิดด้วย
ชิบหายวงแรงหนีไปเลย เอาแบกขึ้นรถได้ไหม
อยู่ไหนอะ
ไม่ได้
อ๋อมันนอนอยู่
สวย
นอนอยู่
ไม่รอดแล้ว <laughs>
รอดไหม
พระเอกตายตอนจบ
รอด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 
ไม่รอด ไม่รอด
โอ้โหไม่รอด
วงโคตรแรงเลย
ก็มันนอนอยู่ผมจะจอดให้ขับรถให้หน่อยผมจะ
เอ้า พี่ดูจอผม <laughs> มึงมานอนนี่ได้ไงอ่ะ
อะไร
มึง
เอ้า
ข้างบนนี่เหรอ
ใครอ่ะ
เขาไม่รู้ตัวเหรอ
มึงใคร กะจะมายืนหาคน
เฮ้ย เขาไม่ใส่หูฟังอีกแล้ว
เฮ้ย
เจอแต่ตี้ไม่ใส่หูฟังเนี่ย
<laughs> ไม่ใส่หูฟังเฉยเลย
เออแล้วกะจะปีนมาหาคนให้ด้วยตอนแรกไม่ได้กะว่าเจอ
นิ่งจัดเลย <coughs>
จะเชื่อแต่ละเกม
นิ่งเกิน